สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าปัจจัยที่มีผลต่อการขึ้นลงของราคาทองคำคืออะไร วันนี้พวกเรามีคำตอบมาให้ค่ะ
ก่อนจะไปดูสาระดีๆ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับทองกันก่อนดีกว่า ทองนะคะคือโลหะที่มีค่าที่รู้จักกันทั่วโลก มีลักษณะเด่นคือสีเหลืองเงางาม และมีความทนทานต่อการสึกกร่อนค่ะ
แล้วใครเป็นคนกำหนดราคาทองคำ ราคาทองคำจะถูกกำหนดโดยกลไกตลาด ไม่มีบุคคลหรือองค์กรใดควบคุมโดยตรง วิธีดูราคาทองขึ้นลงได้แก่ ดูอุปสงค์และอุปทานในตลาดโลก สภาวะเศรษฐกิจ และนโยบายการเงินของประเทศต่างๆ
ปัจจัยที่มีผลต่อการขึ้นลงของราคาทองคำ 1. ขึ้นอยู่กับนโยบายการเงินและอัตราดอกเบี้ย 2. ขึ้นอยู่กับค่าเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ
3. ขึ้นอยู่กับอุปสงค์ demand และอุปทาน supply 4. ขึ้นอยู่กับปัญหาการเมือง สงคราม และโรคระบาด สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝาก อย่าลืมกดติดตามกันนะ
Every time you move, you're looking like you're dancing.